กินก็ โอ้โห มีคนประเคนถึงที่ แน่นอนครับ เฮ้ย ผมเป็นดาราดังครับ เฮ้ย ดาราดังไฟเถอะ เฮ้ย แม่เบ้าได้ แม่นี่เบ้าได้เด้อ นู่น นี่ เสียงโครมครามเมื่อคืนนี้ กระจายจ้ะ ฝีมือใคร ปลาทูฝีมือใคร มู่ครับ ผมไม่ได้เฮ็ดเด้อ สายตามีพิรุธ ฝีมือใคร ตอบมาดีๆ เฮ้ย ผมไม่ได้เฮ็ดเด้อ ผมไม่ได้ยะนะ ผมไม่ได้ยะนะ ผมนอนอยู่บ่ได้นะ ผมนอนบ่ได้เด้อ อย่ามาปักปำผมเด้อ อีแม่เด้อ นี่ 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 ผมเนี่ยเรียบร้อยคือน้าจ่ายนี่ โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อยคัก นี่ ผมเนี่ยเรียบร้อยเท่านี้ เห็นบ่นี่ ผมรักสะอาด ผมเรียบร้อย ผมเป็นแมวหล่อ หัวนะ โอ้ย มุมนู้นอีกนะ หัวตอกกระดุมหมกกระจายหมด มันน่าให้ข้าวกินไหมเนี่ย หมดบ้านมีอยู่แกอยู่ตัวเดียวนี่แหละ แกไม่ต้องมาทำเฉไฉ ไม่ต้องมาหลบสายตาอีปลาทู บ้า ไม่ได้หลบสายตาครับ ผมไม่ได้ยะครับ ผมไม่ได้ยะ ผมไม่ได้ยะ อีแม่นี่เบ้าได้เด้อ อีแม่นี่ปักปำผมเด้อ ใช่ความคน โอ้ย ผมไม่ได้ยะครับ <laughs> ดู โอ้ ผมเรียบร้อย ใช่ เห็นไหม ผมเรียบร้อยนี่ เห็นไหมนี่ ผมเรียบร้อย ผมนอนอยู่กับที่ ผมไม่ได้ทำอะไรเลย ดู อย่ามาพูดมั่วว่าผมรื้อของ ผมไม่ได้รื้อของซะหน่อย โอ้ย แม่นี่เบ้าได้ แม่นี่บ่ฮู้ เออ เดี๋ยวติดกล้องวงจรปิด ติดก็บ่เจอดอก เดี๋ยวอีแม่ติดกล้องวงจรปิด <laughs> มึงบ่ต้องหลบสายตาเลย โห กระจายเบิด หยังบ่ฮู้ครับ ไปถามไอ้คอปเตอร์พุ้น มึงบ่ต้องไปโยนโบยให้กับแกเลย ตกโตมันบ่ลงมารื้อของดอก เออ วอแวนเด อีแม่ไปถามวอแวนเด วอแวนมันอยู่หลังตู้ ไอ้วอแวนมันก็เป็นตกโต ตกโตมันบ่รื้อของ เอ้ย อีแม่นี่เบ้าได้ อีแม่ไปหายาการไปได้ไหม อีแม่ไปตัดผ้าตัดแพร ผมมันเนี่ยเนอะ ไปตัดผ้าเลยไป ไปแบกกระบุงไป ยังอยู่ป่าอยู่ดอยอีแม่พุ้นน่ะ บ่ไปกับแม่กะ บ่ ผมไม่ได้ไปเด้ ผมบ่ได้ว่ามีแก๊สแล้วไปดังไฟคืออีแม่เด้อ ผมบ่เอาเด้อ เว้ย บ่ได้เป็นบ้าคืออีแม่เด้อ แบกแผ่นพื้นเข้ามาฮอดในเฮือนหนักพอน่าจ่าย เว้ย เอาเลยคนเดียวอีแม่ ผมไม่เอา เว้ย นอนดีกว่า เว้ย บักห่า มันกอกซับหัว กอกซับหัว กอกซับนาดี มากอกซับดี ยังแม่ ทำลายร่างกายเด้อ <laughs> ซับปอก ซับปอก มากอกซับปอก ปอกเลย อะไร ดูสายตามัน ดู กา โอ้ โอ้ มันกางเล็บสู้เว้ย มันกางเล็บสู้ ปอก นี่ มันสู้ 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 ซับนาดีโตนี่ล่ะ ดู พุงกะทินั่น ไปแม่จะตัดงาน ตัวนั่นแหละเนี้ย บ่ต้องว่าหลายเลย ตัวอะไรเงี้ย